คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน พศ 2567 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูป บารมีนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่ อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถา ขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับ เพื่อมีธูปหรือกระจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยะทีทังมุรูมุรูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ จุดในขณะนี้ออกมาตรงตาม แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันศุกร์ที่ 19 เมษายน พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมี เหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน พศ 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ